สำหรับเจ้าตัว Syinix Control ทู ยู เอส บี นะครับผมก็เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มีลำโพงมอนิเตอร์หลายๆคู่นะครับผมเพื่อสลับในการฟังลำโพงได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายมากขึ้นนะครับมีฟังก์ชันมาให้เยอะมากๆนะครับผมบอกเลยว่าราคาเท่านี้โคตรคุ้มครับทุกคน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pro Review นะครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมโซ่เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาในโหมดของ Monitor Selection นะครับผม และตัวนี้ครับผมวางอยู่ข้างหน้าผมแล้วครับ Behringer Syinix Control ทู ยู เอส บี นะครับผม Monitor Selection ที่ไม่ได้เป็นแค่ Monitor Selection นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขามีภาค Interface ในตัวด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ส่งและรับสัญญาณเพียงเดียวเราสามารถอัดและจบงานได้ภายในตัวเดียวนะครับผม สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับหนึ่งนั่นก็คือหน้าตาที่หรูมากๆนะครับตัวนี้บอกตรงว่าตัวจริงๆเนี่ยใหญ่มากและราคาไม่แรงด้วยนะครับทุกคนสำหรับวัสดุบอกตรงว่าทำมาได้ดีมากนะครับผมวัสดุนี่คือค่อนข้างจะพรีเมียมกันเลยฮะทุกคน knob นี่คือแบบดีฮะทุกคนมีความ smooth นะครับผมใช้ในงานได้แบบ professional นะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องการฟังมอนิเตอร์หลายๆตัวนะครับผมและต้องการฟังซอสจากหลายๆซอสด้วยนั่นเองนะโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปโยกสายเพียงกดแค่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็สามารถใช้งานได้นะครับผมรวมถึงมีไมค์ Talkback Built-in มาให้ในตัวด้วยนะครับบอกตรงว่าใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็ครบทุกฟังก์ชันนะครับตัวนี้บอกเลยว่าครบจบภายในตัวเดียวครับต่อไปผมจะพาไปดูในกล่องของเจ้าตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมและจะพิเศษขนาดไหนสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับผมไปดูกันเลยฮะ ต่อไปไปดูกันเลยนะครับผมว่าในกล่องของเจ้าตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างบอกตรงว่ากล่อง ใหญ่มากๆนะครับทุกคนใหญ่แบบใหญ่จริงๆนะฮะพร้อมยังครับทุกคนหนึ่ง สอง สามวู้ฮู้ แจนอย่างแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Control ทู ยู เอส บี นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมยกมาให้ดูนะโหตัวจริงคือใหญ่มากเนี่ยดูเทียบกับหน้าผมนะตัวใหญ่มากนะครับทุกคนสิ่งที่มีมาให้นะนั่นก็คือสาย เอ ซี นั่นเองหรือว่าสายไฟที่จ่ายไฟให้กับตัว Control ทู ยู เอส บี นะครับผมต่อมาเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับผม Type B to Type A ไว้สำหรับเชื่อมต่อเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานนั่นเอง manual ฮะสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับผมแล้วก็บอกมาละเอียดมากเลยนะครับผมอ่านง่ายด้วยนะฮะถัดมาน่ารักมากๆเป็นสติกเกอร์น่ารักกรุบกริบแถมมาให้ด้วยนะครับหมดไปสำหรับในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าแต่ละปุ่มแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมไปกันเลย ต่อไปเดี๋ยวมาดูทางด้านของปุ่มของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ Zenix Control ทู ยู เอส บี นะครับผมปุ่มของเขาเนี่ยแต่ละปุ่มเนี่ยทำงานยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่ามีปุ่มเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวจะไล่มาตั้งแต่ซ้ายมือของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับซีนแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับผมจะเป็นทางด้านของ Source Input นั่นเองนะครับผมมีมาให้ถึงสี่ Source นะครับผมก็คือ Stereo In ทั้งหมด สี่ Input นั่นเองนะครับตอนนี้ผม in อยู่ที่หนึ่งนะครับผมมีทางด้านของ แอล อาร์ Input อยู่ที่หนึ่งนะครับผม สองนะครับผมและก็สาม สี่นะครับผมส่วนตัวสามเนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่าเขากำหนดมาให้เป็นทางด้านของ ยู เอส บี Input นะครับผมเมื่อเราเนี่ยต้องการ playback เสียงของทางด้านในคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมที่เรากำลังเล่นอยู่ในคอมนะครับผมสามารถตั้งค่าหรือว่าเซตได้ว่าให้ตรงนี้เนี่ยเป็น Input ทางด้าน ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผม on ที่ Channel หนึ่ง อยู่นะครับผมเพราะว่า Input ผมเสียบไว้ที่ Channel หนึ่ง นะครับถัดมานะครับผมเป็นการโชว์ Level นั่นเองนะครับผมเป็น Stereo แอล อาร์ นะครับผมเริ่มตั้งแต่ลบสามสิบนะครับผมไปถึงศูนย์ไปถึงบวกสิบนะครับผมแล้วก็จะมีสัญญาณคลิปโชว์เตือนไว้ด้วยนะครับเมื่อสัญญาณมัน peak เกินไปนะครับและปุ่มถัดมานะครับผมนั่นก็คือเลือกมิเตอร์ในการโชว์นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น in หรือ output นะครับผมตอนนี้ผมโชว์เป็นทางด้านของ input อยู่นะครับผม เมื่อผมกดไปก็จะเป็น output นะฮะตอนนี้ยังไม่ขึ้นเพราะว่าผมยังไม่ได้เชื่อมต่อ output นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับผมปุ่มอีกสามปุ่มที่เหลือนะครับผมนั่นก็คือ Monitor Select นั่นเองนะครับผมสามารถเชื่อมต่อลำโพงได้ทั้งหมดสามคู่นะครับที่เราต้องการฟังในการเช็คเสียงที่เราทำงานนั่นเองนะครับผม A นะครับผมเพื่อเป็นการเปิด Monitor คู่แรกที่เราต้องการใช้นั่นเอง B นะครับผมและสุดท้ายก็ C นั่นเองนะครับผมข้างบนนี้จบไปนะครับผมต่อมาโซนนี้กันบ้างนะครับผมปุ่มแรกที่พูดถึงตรงนี้นั่นก็คือกดหนึ่งทีนะครับผมเป็นการ balance เสียงระหว่างมอนิเตอร์นั่นเองนะครับหรือว่า Monitor Mix นะครับที่เมื่อเรากดแล้วนะปุ่ม phone ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนจากการ balance ความดังเบานะครับผมเป็นการ balance เสียงระหว่างเสียงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์และเสียงของภาค Input นั่นเองนะครับและเมื่อกดอีกหนึ่งทีนะครับผมเป็นการ balance เสียงจาก source นะครับผมเป็นการเลือกความดังเบานั่นเองนะครับผมปุ่มตรงนี้นะครับเมื่อกด on นะครับผมจะเป็นการส่งสัญญาณไปที่ Studio Out นะครับผมหรือว่าทางด้านลำโพงหรือจะเป็นแอมป์หูฟังของห้องอีกห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นห้องอัดนะครับผมที่เราใช้ในการอัดเสียงนั่นเองนะครับผมเมื่อกดปุ๊บก็จะส่งสัญญาณไปนะครับผมและสามารถ balance เสียง min และ max ได้ที่ knob ตรงนี้นะครับผู้ฟังก็จะสามารถได้ยิน real time แบบเรานะครับอย่างที่เราได้ยินจากหน้ามอนิเตอร์ เอ บี ซี ของเราเลยนะครับขออนุญาตกด on ออกไปก่อนนะครับผมกลับมาที่ซอสเมื่อเรากดซอสแล้วนะครับสามารถส่งไปยังหูฟังได้ทั้งหมดสอง output ครับผมสำหรับหูฟังนะครับผมเมื่อกดซอสแล้วก็ปรับความดังเบาที่ตรงนี้ครับผมสำหรับหูฟัง A และหูฟัง B นะครับถัดมานะครับผมนี่คือ knob สำหรับเลเวลรวมนั่นเองนะครับสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับผม touching ดีมากทางด้านของ knob เนี่ยค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะเหมาะสำหรับสตูดิโอที่เป็นมืออาชีพมากๆนะครับผมถัดมาด้านบนนะครับผมกดหนึ่งทีตรงนี้จะเป็นการฟังเสียงหรือเช็คเสียงแบบ mono นั่นเองนะครับเมื่อเราไม่กดก็จะเป็นสเตอริโอปกติครับ ถัดมาปุ่มตรงกลางตรงนี้จะเป็นปุ่ม mute นะครับผมกดหนึ่งทีจะเป็นการ mute เสียงทั้งหมด อีกปุ่มหนึ่งครับผมก็คือ dim นั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับการ patch สัญญาณนะผมแต่ว่าการ patch สัญญาณเนี่ยเราจะใช้ในฝั่ง Input นะครับผมในการ dim นี่ก็คือเราลดสัญญาณฝั่ง Output นั่นเองนะครับผมเมื่อเราต้องการจะฟังเช็คเสียงเวลาที่เราทำ Mix หรือ Master เราต้องเช็คเสียงในตอนที่มันเบาด้วยนะครับเพื่อฟัง balance รวมนั่นเองนะครับตรงนี้จบไปโซนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับในการใช้งานนั่นก็คือ Talk Back นั่นเองนะครับสามารถกดเพื่อพูดกับผู้ที่เรากำลังทำการอัดกับเขานั่นเองนะครับผมเวลาการใช้งานจริงๆ เราอาจอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับเราสามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ในห้องสตูดิโอหรือห้องอัดได้โดยการใช้ปุ่ม Talk Back ตรงนี้นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ดีมากๆเลย เพราะว่ามี built-in ไมค์มาให้ด้วยนะครับแค่กดก็ใช้งานได้แล้วฮะเป็นการ balance เสียง min และ max จาก knob นี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถกดใช้ Talk Back ได้ สอง ฟังก์ชันนะครับปุ่มแรกขวามือตรงนี้ กดปุ๊บนะครับผมจะเป็นการพูดกับผู้ฟังที่อยู่ในห้องสตูดิโอแบบเรียลไทม์นะครับผมแล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับ Two to Track กดเพื่อส่งเสียง Talk Back ของเราเนี่ยผ่านโปรแกรมหรือว่า ดี เอ ดับเบิล นะครับแล้วก็สามารถส่งไปที่ Stereo เอ บี นะครับผมจากอีกห้องหนึ่งเพื่อฟังเสียงเหมือนกับที่เราฟังในห้องคอนโซลนั่นเองนะครับเรามาดูทางด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับสิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของสวิตช์เปิดปิดนั่นเอง on off นะครับผมกดเข้าไปหนึ่งทีเป็นการเปิดนะครับต่อมาเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับผมเมื่อเราต้องการให้เจ้าตัวนี้เป็น audio interface นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ที่เขามีมาให้ได้นะครับถัดมานะผมทางขวามือจะเป็นทางด้านของ monitor out ซึ่งสามารถเชื่อมต่อลำโพงได้แบบสเตอริโอทั้งหมด สาม คู่นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ A B แล้วก็ C นะครับสามารถปรับความดังได้ตั้งแต่ลบสิบถึงบวกสี่เดซิเบลนะครับผมเชื่อมต่อได้ทั้ง unbalance แล้วก็ balance กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ monitor out นะฮะถัดมานะผมก็คือภาค recording out นั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับผม two track A นะครับผมถัดมาเป็น two track B นะครับผมแล้วก็ D A W นั่นเองหากเราต้องการจะส่งสัญญาณของเจ้าตัวนี้ไป record ที่ audio interface ตัวอื่นนะครับผมก็คือภาคนี้เลย two track A two track B แล้วก็ D A W นะครับผมเป็นการส่งสัญญาณเข้าสู่โปรแกรมอัดเสียงนั่นเองนะฮะถัดมานะผมเป็น phone หรือว่า Studio Out นั่นเองนะครับผมก็จะสัมพันธ์กับทางด้านของ Talkback เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงไปนะ อย่างแรกก็คือ เอาไปที่ phone นะครับผม แอล อาร์ เป็น Stereo นะครับผมแล้วก็ Studio Out ทางด้านนี้นะผมการกดปุ่มขวามือนะครับผมในการพูด Talkback ก็คือจะส่งสัญญาณเสียงที่เราพูดเนี่ยไปตรงคอนโซลตรงนี้นั่นเอง และปุ่มซ้ายมือก็จะส่งไปที่ภาค Recording Out ตรงนี้นั่นเอง จะสัมพันธ์กันตรงนี้นะครับผมมาดูทางด้านของ Input กันบ้างนะครับผมอย่างแรกคือ Monitor Mix Input นะครับผมเป็น Input รวมของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถรองรับเป็น Stereo Input นั่นเองนะครับผมกดหนึ่งทีเป็นบวกสี่เดซิเบลนะผมไม่กดก็คือลบสิบเดซิเบลนั่นเองนะฮะโอเคครับผมมาทางด้านของ Input แยกที่เขามีมาให้ทั้งหมด สี่ ภาค Input นั่นเอง อย่างแรกนะครับผม หนึ่ง และ สอง เหมือนกันนะครับผมนั่นคือ Stereo Input ที่ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับผมสามารถปรับ gain ของ Input ได้ตั้งแต่ลบสิบถึงบวกสิบนะครับผม knob อยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับ Input ที่ สาม นั่นก็คือทางด้านของ ยู เอส บี Input นั่นเองนะครับผมหรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถเสียบ Stereo Input ได้เหมือน หนึ่ง และ สอง ปกติเลยนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ได้เสียบเขาก็จะทำหน้าที่เป็น ยู เอส บี Input ในภาค Audio Interface ของเขานั่นเองนะครับและสุดท้ายนะ Input สี่ จะรองรับ Channel ของ อาร์ ซี เอ Input นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Talkback Foot Switch นั่นเองนะครับผมเป็นการต่อ Foot Switch สำหรับ Talkback เสริมนะครับผมเมื่อเราอยากจะใช้ไมค์ตัวอื่นนะครับผมหรือว่าจะเป็นฟังก์ชัน Foot Switch แยกที่เราสามารถนำมาใช้กับตัวนี้ได้ด้วยนะครับก็สามารถเสียบเข้าที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Synex Control ทู ยู เอส บี นะครับผมก็เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่มีลำโพงมอนิเตอร์หลายๆคู่นะครับผมเพื่อสลับในการฟังลำโพงได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายมากขึ้นนะครับมีฟังก์ชันมาให้เยอะมากๆนะครับผมบอกเลยว่าราคาเท่านี้โคตรคุ้มครับทุกคนสามารถเข้ามาลองได้ที่ร้านของเราเลยนะครับผม Millionhead Pro-Audio นะครับตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ นะครับผมข้างๆมหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมากนะครับหรือว่าอยู่เยื้องๆกับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะครับสามารถทักมาสอบถามได้ทางช่องทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ตรงนี้ไว้ให้นะครับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวสินค้าตัวไหนก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ